แม่หม้ายลูกติด หวังมีชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่กับผู้ชายสักคน สุดท้ายแล้ว ถึงรู้ว่าเขาแต่งงานแล้วแถมเป็นคนไทยด้วย เรื่องราวนี้นะคะ <coughs> เกิดขึ้นโดยน้องสาวท่านนี้เข้ามาเล่าให้ฟัง เธอบอกว่าแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ เป็นสาวไทยอายุ สี่สิบห้า ปี มีลูกสองคน เลิกกับอดีตสามีมาสิบปีแล้ว ลูกคนเล็กอยู่กับแม่ ลูกคนโตอยู่กับพ่อ หมายถึงลูกคนเล็กอยู่กับเธอ ส่วนลูกคนโตอยู่กับอดีตสามีนะคะ แต่เป็นพ่อกับแม่ที่ดี ลูกไม่ขาดใคร อยู่กับลูกคนเล็กมาสิบปี จนรู้สึกว่าเหงา อยากมีคนคุยด้วย อยากมีเพื่อนเที่ยว อยากมีใครสักคนที่เข้าใจ ก็เลยเข้าแอปหาคู่ ก็เลยเจอหนุ่มเยอรมันคนหนึ่งอายุ สี่สิบเก้า ปี สถานะที่แจ้งก็คือเขาหย่าแยกกันอยู่ มีลูกติดหนึ่งคน คุยกันมาได้สักพักรู้สึกผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่น เป็นห่วงเป็นใยเรา แล้วก็สุภาพ เรื่องลูกติดเราเขาไม่รังเกียจ คอยถามถึงลูกชายเราตลอดเวลา เป็นห่วงทั้งเราและลูก ก่อนคบกันเขาถามทุกอย่าง และบอกว่ามีใครที่จะเข้ามา เธอก็บอกนะคะ ถ้าใครสักคนที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับเธอ คือต้องรับลูกของเธอด้วย รักเธอก็ต้องรักลูกเธอด้วย เขาเข้าใจทุกอย่าง เราบอกความต้องการของเราคุยกันทุกเรื่อง บอกทุกอย่าง คือสเปคผู้ชายที่เราอยากเจอคุยถึงอนาคต วางแผน เขาวางแผนให้เราไปอยู่เยอรมัน เราเชื่อเขาทุกอย่าง เพราะลมปากที่เขาบอกคุยกันทุกวัน คอลหากัน ส่วนเรื่องราวของเขา เขาเล่าให้เราฟังว่าเขาเลิกกับเมียเขา มีลูกติดหนึ่งคน เขาจะมีสิทธิ์ไปหาลูกและรับลูกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เราเองได้รับรู้เรื่องราวของเขาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วิดีโอคอลคุยกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ คุยกับลูกของเขาด้วย เราเองหน้าที่ที่เขาบอกว่า เออ เราเองหน้าที่การงานดี การเงินดี ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขา ส่วนเขาทำงานธนาคารจันทร์ถึงศุกร์ เขาบอกว่ายุ่ง จะถ่ายรูป ส่วนใหญ่จะถ่ายรูปแล้วส่งข้อความมาหาตลอดเวลา เราเข้าใจว่าการทำงานธนาคารไม่มีเวลาคุย เราเองก็ทำงานธนาคารเช่นกันเหมือนเขา ก็เลยเข้าใจ เลยไม่เคยจุกจิกกับเขาเลย เวลาเขาทำงานเข้าใจค่ะนะคะ คุยกันได้หกเดือน เขาชวนไปเที่ยวเยอรมันช่วงคริสต์มาสนะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าก็ที่รู้ๆกันงานธนาคารไม่สามารถลาได้ช่วงปลายปี ก็เลยปฏิเสธไปว่าไปไม่ได้ แต่ในใจนั้นอยากไปมากนะคะ อยากไปดูว่าเขาความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจลางานในช่วงปีใหม่ แล้วก็แจ้งทางฝั่งนู้นว่าเราจะไปหานะในช่วงปีใหม่ เขาสะดวกไหม เขาก็ไม่ปฏิเสธนะคะ เขาบอกอยากให้เราไป ไปอยู่ที่เยอรมันเก้าวัน เขามารับ ที่สนามบินเขาดีใจที่เจอเรานิสัยส่วนตัวที่อยู่ด้วยกันในระหว่างที่อยู่เยอรมันคือเขาก็สุภาพใจดีอบอุ่นทุกอย่าง คือใช่เลยตรงปกมากเราใช้ชีวิตปกติ พอเขาก็ไปทำงานเราก็อยู่บ้านออกไปแปด แปดโมงเช้ากลับถึงบ้านก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ทุ่ม แต่มันเป็นเรื่องที่ ทางธนาคาร เราเองทำงานที่นี่ที่ธนาคารแห่งเดียวเราก็เลยเข้าใจนะคะอยู่ที่นั่นเรามีความสุขเขาดูแลดีเสาร์อาทิตย์รับลูกสาวมาหามาเล่นที่บ้านเป็นปกตินะคะเรา เราอยู่กับเขาเราไม่มีอะไรกันเขานอนห้องของเขาส่วนเราก็นอน ตรงห้องโซฟานะคะเพราะเรารู้สึก ว่าดีที่สุดแล้วเขาก็ไม่ไม่ ลุ่มล่ามไม่ทำอะไรนะคะคือ เคารพการตัดสินใจของเราทุกอย่าง เป็นไปตามปกติไม่มีอะไร จนกระทั่งเรากลับมาเมืองไทยได้หนึ่งอาทิตย์ ทีนี้ล่ะนะคะอยู่ๆก็มี ผู้หญิงสาวไทยทักข้อความมาหาถามว่า คุณคือผู้หญิงที่ไปหาสามีเขาที่บ้านใช่ไหมก็บอกชื่อนี้นี่นี่นี่อยู่บ้านเลขที่นี้ เราก็บอกว่า ใช่เขาเลยบอกว่าผู้ชายที่เธออยู่ด้วย ก็คือสามีเขาเราทะเลาะกันเราก็แยกกันอยู่ แล้วก็สามีเขาก็พยายามตามง้อทุกวันนะคะ อีกอย่างหนึ่งเรายังไม่ได้หย่ากัน แต่ว่าฝ่ายผู้หญิงก็ไม่อยากไปต่อแล้ว แต่ว่าฝ่ายชายก็ยังยื้อไว้เขาบอกว่ารักลูกแล้วก็ยังรักเมียอยู่ ไม่ต้องการใครต้องการกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ พอเรารู้แล้วก็เหมือนฟ้าผ่ากลางใจเลยเราก็ขอโทษว่าเราไม่รู้เราไม่ต้องการเป็นมือที่สามของใครและขอ เฟดตัวออกมาเอง เราบอกว่า เราไม่รู้ว่าเขาคาราคาซังเขาบอกกับเราแค่ว่า เขาหย่ากันกับสามีแล้วถ้าเรารู้ว่าเขายังไม่หย่ากันเราไม่เข้าไปแทรกกลางระหว่างนั้นเลยสรุปแล้วที่ผ่านมา เขาโกหกเราก็เลย ปรับทุกข์กันนะคะระหว่างผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงก็เห็นใจนะคะเพราะว่าเขารู้สอดอของ สามีเขานะคะแล้วก็เขาบอกว่า เขาก็จะหย่ากับผัวเขาเหมือนกันถ้าคุณอยากจะ มาแต่งงานหรือมาอยากอะไรกับเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพียงแต่ต้องการมายืนยันว่าเรายังไม่หย่ากันแค่นั้นนะคะ น้องท่านนี้ก็เลยบอกว่าเธอเจ็บจุกน้ำตาไม่ไหลนะคะนอนไม่หลับ เหมือนน้ำตามันตกในนะคะรู้สึก แบบอืมนะคะเขาเข้าใจนะคะเธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับไม่ไม่อยากหาใครเข้ามาในชีวิตอีกแล้วผ่านมาได้ห้าวันตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราแข็งแรงพอที่จะใช้ชีวิตคนเดียว ก็ กลัวสายฝอไปเลยนะคะ ขอพักใจก่อน แล้วเรารักใครคือรักจริง คุยทีละคน พอเจอแบบนี้ก็ขอพักดีกว่า อยู่คนเดียว ดูแลหัวใจ อยู่กับลูกไปวันวันวันดีกว่านะคะ เธอเลยอยากนำเรื่องนี้มาเตือนสาวไทย ว่าให้ดูดีๆ สืบให้แน่ๆ ว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่า ถามหาใบทะเบียนหย่าด้วยนะคะ จะดีที่สุด ที่เขา มาหาเรานะคะ ผู้ชายคนนี้เธอบอกเธอเดานะคะหนึ่ง อาจจะคลายเหงาหรือ อาจจะทำประชดเมีย อยากให้เมียกลับมาหึงหวงเหมือนเดิม ก็อาจจะเป็นไปได้โดยการดึงเอาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามานะคะ เรื่องราวนี้ป้าแก้วก็ขอบคุณน้องเขานะคะ เป็นกำลังใจให้เดินหน้าต่อไปนะคะ อย่างน้อยก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ คือ ประสบการณ์เนี่ยนะคะ คือถ้าไม่เจอเองก็ก็ก็จะไม่ไม่รู้นะคะว่า รู้สึกยังไง คือต่อให้เราสืบยังไงเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาหย่าจริงหรือเปล่าเขาอะไรจริงหรือเปล่านะคะ จนกระทั่ง จนกว่าจะให้เขาเอาใบหย่าหรือใบรับรองโสดมาให้เราดู <laughs> นะคะ ถ้าสมมุติถึงขั้นที่จะ ตกลงแต่งงานกันจริงๆ มันก็ต้องขอดูก่อนล่ะ ใช่ไหมคะ ซึ่ง มันก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริง ถ้าเขาหย่าจริง เขาก็สามารถโชว์เราได้นะคะ ไม่ใช่มาโมโหตึงตัง นั่นแสดงว่าเขาไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ อืมป้าแก้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องที่นำเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟัง คือการที่ประสบการณ์ครั้งแรกกับสายฝอเจอเจอกับผู้ชายแบบเนี้ย อย่า อย่าเลิกล้มในการที่จะหาใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะคะ ผู้ชายในบนโลกใบเนี้ยนะคะ มีทั้งดีทั้งเลว อย่าเอาคนเก่ามาตัดสินคนใหม่ที่กำลังจะเดินเข้ามานะคะ ลองเปิดใจดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ รักษาแผลหัวใจให้มันมันโอเคขึ้นก่อน แล้วก็ ค่อยเดินหน้าต่อนะคะ คือถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เรา มีบ้านมีเงินมีรถแล้วเราก็สวยนะคะ จริงๆ การที่อยากจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลเข้ามาเป็นเพื่อน ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะน้องเพิ่งอายุ สี่สิบห้า ปีเองนะคะ ยังสาวยังสวยสวยมากด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ ถ้าอยากจะมีใครสักคนเข้ามาดูแลเราก็ ก็ไม่ผิดนะคะ อย่า อย่ากลัว การที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเริ่มต้นใหม่ จริงอยู่เราก็เปิดใจนะคะ เปิดใจก็คุย น้องก็ทำถูกแล้วที่เราคบใครสักคนหนึ่งเราก็เต็มที่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่นะคะ คือถ้าไม่ใช่ก็แค่เฟดตัวออกมาก็แค่นั้นเองจบ เจ็บแต่จบ แต่ถ้าเรายังเอาอดีตมา มาตัดสินอนาคตของเรา เราก็จะไม่มีความสุขนะคะ พูดวนไปวนมานะคะ ยังไงก็ ขอบคุณเรื่องราวของน้องนะคะ คุณล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร ก็ ขอกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ ให้ ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและยอมเปิดใจ ในการที่จะเริ่มต้นกับใหม่กับใครสักคนให้ได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ